บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF แนะหลักการ ห้า หัวใจการเลี้ยงสัตว์ รวมทั้งการนำระบบอัตโนมัติ และเทคโนโลยีดิจิทัลมาตรฐานสากลมาใช้ ก้าวสู่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์อัจฉริยะ เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพ ปลอดสาร ปลอดภัย และปลอดโรค แก่ผู้บริโภคนายสัตวแพทย์ดำเนิน จตุรวิทวงศ์ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ด้านบริการวิชาการสุกร CPF กล่าวว่า CPF ให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยของอาหาร มุ่งมั่นยกระดับห่วงโซ่การผลิตเนื้อสัตว์อย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์ความต้องการผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ที่ใส่ใจกับแหล่งที่มาที่มีความรับผิดชอบ และยึดหลักสวัสดิภาพสัตว์
ห้า หัวใจของการเลี้ยงสัตว์นะครับถือว่าเป็นสูตรสำเร็จของ CPF ที่เราใช้ดำเนินธุรกิจการเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมีความสอดคล้องกับหลักสวัสดิภาพสัตว์ประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับก็คือพันธุ์สัตว์ที่ดี เราจะมีทีมนักวิจัยและพัฒนานะครับที่จะปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะครับให้มีความแข็งแรงทนทานต่อโรคด้วยพันธุ์สัตว์ที่ดีเหล่านี้เองนี่นะครับจะทำให้เขาว่าเจริญเติบโตได้อย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ฮอร์โมนเพื่อเร่งการเจริญเติบโตหรือใช้สารเร่งเนื้อแดงประการที่สองเราต้องมีอาหารสัตว์ที่ดีนะครับประกอบไปด้วยสารอาหารที่ตรงตามความต้องการของสัตว์ในทุกช่วงอายุนะครับในปัจจุบันนะครับเรายังมีการเสริมโปรไบโอติกนะครับในสูตรอาหารสัตว์เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์ทำให้สัตว์เนี้ยแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นจะช่วยลดการใช้ยาปฏิชีวนะในการเลี้ยงลำดับที่สามนะครับเราจะมีโรงเรือนที่ดีทำให้สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยอยู่อย่างสบายนะครับโรงเรือนที่ CPF ใช้จะเป็นโรงเรือนปรับอากาศด้วยการระเหยของน้ำหรือที่เรียกย่อๆว่าโรงเรือน อี แวป ซึ่งในโรงเรือนนะครับจะมีการปรับอุณหภูมิด้วยระบบอัตโนมัติเมื่อเขาอยู่สบายนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วเขาก็โอกาสที่จะป่วยก็จะน้อยลงมากลำดับที่สี่นะครับเราจะต้องมีการจัดการที่ดี CPF ของเราเนี่ยก็ยึดมั่นการเลี้ยงสัตว์นะครับตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์และก็กรมประมงนะครับโดยเรายึดหลักว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงจะต้องได้มาตรฐานนอกจากนี้นะครับเรายังมีการใช้ระบบไบโอแก๊สนะครับซึ่งถือว่าเป็นการใช้พลังงานที่สะอาดนะครับในการเลี้ยงสัตว์นะครับและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและลำดับสุดท้ายนะครับเป็นสิ่งสำคัญของห้าหัวใจเลยก็ว่าได้นั่นก็คือระบบ Biosecurity หรือเรียกง่ายๆว่าระบบป้องกันโรคเราจะมีระบบการป้องกันสองส่วนด้วยกันก็คือป้องกันโรคจากภายนอกเข้าไปในฟาร์มสุกรของเรากับป้องกันโรคที่มันเข้าไปในฟาร์มแล้วแพร่กระจายจากเล้าหนึ่งไปอีกเล้าหนึ่ง
เรานำเทคโนโลยีทันสมัยและระบบอัตโนมัติมาช่วยยกระดับการปฏิบัติตามหลักสวัสดิภาพสัตว์และมาตรฐานความปลอดภัย เช่น ระบบสังเกตการทางไกลด้วยระบบกล้องวงจรปิด ช่วยให้ดูแลสัตว์ได้ทุกที่ทุกเวลา และระบบ Sound Talk ติดตามสุขภาพสัตว์ทางไกล ช่วยลดความเสี่ยงจากคนที่ต้องเข้าไปในโรงเรือน และการใช้ของเล่นเพื่อลดพฤติกรรมกัดกันเอง ป้องกันสัตว์เจ็บป่วย ช่วยให้สัตว์แข็งแรง และลดการใช้ยาปฏิชีวนะ นอกจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์ CPF ให้ความสำคัญกับการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยอาหารในทุกขั้นตอน ตั้งแต่โรงชำแหละ โรงตัดแต่ง โรงงานแปรรูป จนถึงศูนย์กระจายสินค้า ได้มีห้องปฏิบัติการในการตรวจเชื้อ สิ่งแปลกปลอม การปนเปื้อน สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดห่วงโซ่การผลิต และได้มาตรฐานสากล เช่น ระบบประกันคุณภาพ หรือ จี เอ็ม พี ระบบการวิเคราะห์อันตราย และจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมในการผลิตอาหาร หรือ เอช เอ ซี ซี พี จึงมั่นใจได้ว่า CPF ส่งมอบผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพปลอดภัย สู่ผู้บริโภคทั่วโลก